สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวที่มีชื่อว่า kruve นี่เองค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักแบรนด์เดียวกันกับ K Collagen นะคะ และก็ตัวนี้ค่ะ สามารถช่วยเพื่อนๆลดน้ำหนักได้จริงนะคะ 2-5 กิโลกรัมภายในเดือนแรกอีกด้วย ใครที่บอกว่าดื้อยา หรือว่านะคะลดน้ำหนักยากตัวนี้ช่วยได้ และก็ที่สำคัญนะคะ มันช่วยบล็อกแป้งและน้ำตาลนะคะ ผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ 100% ไม่มีผลข้างเคียง ไม่ปวดหัว ไม่มีเอฟเฟกต์โยโย่แต่อย่างใด ตัวนี้ชอบมากๆเลยนะคะ และยังก็ทานเองจริงๆด้วย หุ่นก็เลยฟิตและก็ firm แบบนี้ ใครอยากจะมีหุ่นดีแบบนี้ สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ไม่ยากเลย ไปซื้อกันได้ที่ Watsons โอเคช้อปปิ้งนะคะ Shop at 7 ประเทศลาว และก็ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วย ตอนนี้มีโปรโมชั่นต้อนรับเพื่อนๆด้วย รีบไปหาซื้อกันนะคะ แล้วก็อย่าหาว่ายังไม่บอกต่อนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย